โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม One Piece Pirate Warriors สี่ กับยากมากเหมือนเดิมนะครับผม และเราก็ไปเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเหมือนเดิม วันนี้จะเอาตัวอะไรไป อ่า นี่เลย ไคโด สายใช้พลังร่างแรกครับ ตอนนั้นเราเล่นไคโดร่าง ร่างนี้ ร่างสอง เรียกว่าร่างสองนะ สายความเร็ว แต่วันนี้เราจะมาเล่นร่างแรก เรายังไม่เคยเอาไคโดร่างแรกมาเป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเลย
世界最高の戦争を
ไป ร่างนี้มันมีความสามารถพิเศษที่ไม่เหมือนกับร่างสองนะครับ
始めようぜ。
ร่างนี้มันจะแปลงร่างเป็นมังกรนะ ถ้าผมจำไม่ผิด มา เรียง skill แบบนี้หรือ ผู้บัญชาการสูงเอิม เมื่อวานเราควรจะเอาระเบิดพลังไปนะ คาเวนดิสอะแต่ผมไม่ได้เอาไปไง วันนี้เราเลยไคโดมีสองร่างนี้เราก็จะเอาระเบิดพลังไปกับ กับร่างมังกรแล้วกันนะ เดี๋ยวจะเป็นแบบคาเวนดิสหงุดหงิด หงุดหงิดเลยทีเดียว อืม ถ้าไม้ตายมันมีอยู่สองละสองไม้ตายนะ ก็คือปล่อยพลังกรีดร้องคำราม ฟาดกระบองพริบตา ส่วนท่านี้ก็เป็นฟาดกระบองไปเรื่อยๆ เป็นท่า ท่าที่ศัตรูจะไม่หยุดนิ่งนะ ถึงเราใช้ไปมันก็ไอ้นี่อยู่ดี เราก็เลยเลือกไป ปัญหาคือตรงนี้แหละ จะเอา skill อะไรไป อืม มีโจมตีลูกกระจอก ท่าพิเศษใช่ไหม ท่าต่อสู้พิเศษ เดี๋ยวก่อนนะ ขอดูก่อน อืม สะสม อ๋อ เอาสะสมท่าต่อสู้พิเศษไปด้วยหนึ่งอัน เพิ่มเวลาของระเบิดพลัง อ๋อ แล้วก็ระเบิดพลังแล้วได้เลือด เพิ่มพลังโจมตีของระเบิดพลัง อ่ะหมดแล้ว ถ้าผมอยากจะเอาท่านั้นไปมันใช้เท่าไหร่วะ ลูกกระจอกเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ลูกกระจอกกับหัวรั้น ท่านั้นมันใช้เท่าไหร่ อ่า มันใช้สองแต้มครับ นี่นี่ท่านี้ โหลด skill เร็วขึ้นใช่ไหมไอ้โหลดท่าต่อสู้พิเศษเร็วขึ้นระหว่างระเบิดพลังใช่ไหมล่ะ เพิ่มปริมาณเพิ่มของเกจ เออ เพิ่มปริมาณเพิ่มของเกจท่าต่อสู้พิเศษ เมื่อพลังชีวิตเกินกำหนด แต่มันต้องใช้สอง สอง สอง สองแต้มอะ เอาอะไรออกอะ ถ้าเอาออก ไม่ได้เลยว่ะ งั้นเอา เอาอันนี้ออก เอาลูกกระจอกออก ผมจะเอาท่าเจาะเกาะไปแทน ดีไหมเนี่ยเพิ่มค่าเสียหายต่อศัตรูแข็งแกร่งโดย ไม่ต้องอยู่ในสถานะไร้เกราะ เออ เนอะเพิ่มความเสียหายต่อศัตรูแข็งแกร่งโดยไม่ต้องอยู่ในสถานะไร้เกราะ ก็ตีทะลุเกราะ เอ่อ ลดการชะงักลดการชะงักนี่ไคโดไม่ค่อยชะงักมั้งแต่เอาไปชะงักอยู่แล้วเพราะว่าต้องเอาตัวไปแลก แค่นี้อ่ะโอ้โหขาดขาดไม่เป็นไรแค่นี้ skill ก็โหลดเร็วแล้วเชื่อผม เฮ้ยแต่เราไม่ได้เอาตีลูกกระจอกไปว่ะถ้าตีลูกกระจอกตายไวก็ได้ skill เร็ว นะ <laughs> ว้าไคโดตัวมันเริ่มเลย
俺に服従を誓え。お前か。海賊王無双の座が欲しいやつってのは。
เห็นไหมร่างนี้จะไม่เป็นเกล็ดมังกรเห็นไหม ร่างร่างมนุษย์
なら、ここに集う海のつわものどもをなぎ倒し、俺のところまでやってきな。
มาดูท่าวายกัน นะท่าวายท่าอุ้ยท่าวายตวัดทีเดียวก็ ก็ได้แล้ว หนึ่งสองสาม สี่ ห้าโอ้ห้าทีเอาไปท่าไม้ตาย ท่านี้คือคำราม เลือดลดมาหน่อยหนึ่งท่าที่สอง
始めようぜ。
กระบองอัศนีพิฆาต เป็นไงล่ะ ท่าแรก โบะขยำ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  นี่ไง หนึ่งสอง โอ้โหโอ้โห ไคโดเฮ้ยท่านี้ท่านี้ หนึ่งสอง นี่นี่ ลาวา แปลงร่างโชว์เลย แปลงร่างเพื่อความรวดเร็วโอ้ ดูสิครับ ไคโด สี่ห้า หกหกที ไหนมาดูดิท่าไม้ตาย มังกร ยิงนิวเคลียร์ แล้วหนวดดำไปไหน แล้วท่าต่อไปไป คำรามน้ำแข็งลูกลงมาว้า ต่อไป สายฟ้าช็อต สุดยอด สุดยอด ไคโด รายการอ้าวโดนอะไรวะ หนึ่งสอง โอ้ นี่คือท่าธรรมดาที่เรากดลองกดในกดท่ากดท่าช็อต โหดไหมล่ะโคตรโหดอะ โคตรโหดอะ ช็อตนานด้วย ช็อตอย่างนานด้วยเอาต่อ โอ้ น้ำแข็งร่วงลงมาเว้ย ตามด้วย ปล่อยพลังคืนเต่า ขีปากมรณะ โอ้โหโคตรโหดอะ แค่ท่าพวกนี้ก็นี่นี่กับสายฟ้าต้อนเข้าไป ต้อนเข้าไป ต้อนเข้าไปเรื่อยๆเออ หมดจะหมดแล้วจะหมดแล้ว หนึ่งสองสาม ท่าสามคืออะไรเอาหมดแล้วอะโอ้โหร่างหมด มานี่เลยร่างหมด คำล้างคำรามปากเปล่า พร้อมกับฮาคิ พร้อมกับฮาคิเอาไปอีก
どんな結末でも文句はない。
ขอน อัศนีขอนที่ไหนวะกระบองเนี่ยกระบองอัศนีระเบิดพลังสู้มา ไม่ปล่อยให้สูญเปล่าหรอกมานี่แค่ตีธรรมดาก็ชนะแล้ว คำรามฮาคิคำรามฮาคิ ตึม เอาไปคำรามต่อ จบไว้แน่นอนขอบอก ตายไปทีละตัวครับหนึ่งสองฟาดฟาดฟาด เอาไปอีกกระบองอัศนีบิ๊กมัมลินลิน ลินลินไม่เป็นอะไรเลยเหรอลินลินท่าหนึ่งขยุ่มขยุ่มขยุ่มขย่ำขย่ำขย่ำนี่แน่ หนึ่งสองสามฟาด ฟาด ฟาด ว่าไง อ่อนก่อน เฮ้ยท่ามังกร ท่ามังกรโหลดโหลดขึ้นมาได้ไงอะท่ามังกรอะ เราระเบิดพลังแล้วท่ามังกรได้ด้วยเหรอ อัศนีพิฆาต มาไคโดไคโดไคโดท่าสามควันพุ่งพุ่ง ว่าไงว่าไง หนึ่งสองสามสี่คำรามโห อะไร คำรามอีกที จะหมดแล้วระเบิดพลังจะหมดแล้ว
この程度で俺を止められるとは。
เออรวดเร็วไหมล่ะ บล็อกบักบล็อกเรียบร้อย
さあ、ゲーム
เหลือเจ้าคนเดียวแล้วไคโด เจ้ากับข้ามาสู้กัน นี่แน่ใสแม่งอยู่นั่นแหละใสใสจังเลยใสจังเลยหยุดเลยอย่าถ้าใช้ skill ก่อน ใครใช้ skill ก่อนชนะใครใช้ skill ก่อนชนะ นี่แน่นี่แน่ให้แปลงร่างเลยปะล่ะ แปลงร่างเลยหรือเปล่าล่ะยังไม่ต้อง แค่ไคโด แค่ไคโดรอเกาะหมด เกาะหมดแล้วเราจะใช้ท่า เกาะหมดเกาะหมดแล้วใช้ท่าใส่ครับตายไหมไม่ตายหรอกหลอด หลอดใหญ่ขนาดนั้น หนึ่งสอง ไคโดกระโดดแล้วตีกลางอากาศได้ไหมไม่ได้นะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ขยี้ขยี้ขยี้ ฟาดด้วยกระบองเอาไปอีก คนขี้ปากตายซะ ไม่ตายไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ เรียบร้อยจ้ะ
何が海賊王無双だ。海の目が黒いうちは好き放題させん。
โหดว่ะ โหดมาก ไม่ต้องเอาโจมตีลูกกระจอกมา เดี๋ยวแปลงร่างเป็นมังกรเหนียวเลยปะล่ะ หอนก่อนหอนหอนหลอกทีนึง หอนหลอกทีนึงโอ้ แล้วแปลงร่างเป็นมังกรแปลงร่างเป็นมังกรแล้วได้ damage ไหม ซึม โอ้ ไม่ได้ damage เลย ท่าแรกท่าแรกของมังกรโอ้ยพ่นพ่นที่ปาก ไม่เอาไม่เท่เลยพ่นขี้ปาก พ่นขี้ปากไม่เท่หนึ่งสองสามท่าสาม บุ้ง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  เฮ้ยท่าสามว้า แก้วมังกรชัดๆท่าไม้ตายดีกว่าเอาไป ไป ซึม โคตรเท่
命の保証はできやせん。
เอาไปอีก โอ้น้ำแข็ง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  ว่าไงหนึ่งสองสามสี่ท่าสี่เป็นไงโอ้พายุหมุนพายุหมุน มังกรแม่งใช้พื้นที่โคตรเยอะครับ หนึ่งสอง โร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  เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมบอลมันหายไปไหนหมด ทำไมกระเด็นไปตรงนั้นล่ะครับ ฮะ กระเด็นไปตรงนั้นน่ะ กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง เอาไป มังกรแม่งไม่ดีตรงนี้แหละ <laughs> แม่งกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้ กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลย ดูฟูจิโทระยังอยู่งั้นอยู่เลย
腹が立つね。
หมดแล้วท่าหมดแล้ว ไปตามฟูจิโทระกลับมาก่อนดิ ไปทำอะไรตรงนั้นวะ เฮ้ย ฮัลโหล ไปนู่นไปนู่น ออกไป เลี้ยงออกไป ออกไปไม่ออกไม่ออก ไม่ออกเออนี่ออกไปนู่น ขาไม้ตาย กระบองช็อต ทำเสียเวลานะฟูจิโทระทำเสียเวลา ไหนล็อกเป้าหมาย ล็อกเป้าหมายดิเออ ไปไปรวมกันเป็นกลุ่ม จะได้ตาย สามคน หาสองดีกว่าหนึ่งสอง ลาวาลาวา เอาไป กระบองอัศนี ฮาคิราชัน ว่าไงเหลือคนเดียวแล้วแก เหลือคนเดียวแล้วแก ไปนู่น ไปนู่นเลย ไปนู่นเลยหอนอ๋อ ดู
足の力不足。
เติม หอนอีกสลบอยู่ หอนให้ตาย ไม่ตายด้วย หนึ่งสองนี่นะ นี่นะนี่นะ ร่างธรรมดาก็ตายแล้วมั้ง แปลงร่างทำไมให้เสียเวลา ฮะ หนึ่งสองสาม
ロジャーに挑もうというのはお前か。
สี่ หอน
さ
นี่ระเบิดพลังอยู่นี่ว่า อึม หนึ่งอ้าว เฮ้ยมันว่ะ พวกตัวใหญ่ๆมันหมดทุกตัวเลยนะ นี่แน่ นี่แน่ หลบไปเลย อ้าวหนึ่งสองสามโอโลโบล โบล อะไรหอนสิครับ คำราม คำรามด้วยพลังฮาคิของข้าอย่าโอ้ย ใจเย็นอู้จะตายจะตาย จะตายเฉย เพิ่งเห็นเลือด ขอแปลงร่างเป็นมังกรแป๊บหนึ่ง ข้านึกว่าจะจัดการเจ้าง่ายๆนะ เซงโงคู ข้านึกทำไมพ่นขี้ปากแล้วมันไม่แรงเลยวะคีปไม่ค่อยตายเลย ไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยพุ่งพุ่งเร็วเหมือนกันแล้วเนี่ยเอาติดช่องแคบเป็นมังกรที่ไปไม่ได้บ้าบอที่สุด กลับคืนล่าง ไปได้ไม่ทั่วแมป ให้ตายเถอะ คำราม โคบี้โดนมา โอ้ มาเน่เลย เอาบิ๊กกระบองอัศนีคู่ คู่นี่คือโดนโดนคู่โดนคู่ไหมล่ะ ไหนวะ ไหนวะ ไปไหนวะโคบี้ไปไหนวะ โหดูโคบี้ดิหูวี่เกาะหายหมดอะ กระโดดดังกระโดดดัง ไปโน่นโคบี้ ให้กราฟ ให้กราฟเข้าไปอย่างนี้ ระเบิดพลังบวกดีกว่ามา ถอนก่อนทีนึง อุ้ยมาแล้วพวกโจรสลัดกำลังมา หนึ่งสอง ยิ่งตีมันยิ่งไปไกลว่ะเฮ้ย ยิ่งตีมันยิ่งไปไกลว่ะเฮ้ย กระบองอัศนี ซึม แม่งเน้นกระเด็น แม่งเน้นกระเด็นนี่แน่นี่แน่กระทืบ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  กระทืบเนี่ยเน้นกระเด็นว่ะ เอาเพิ่มเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีกระเด็นมาดีไหม กระตืบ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 ไม่แน่เอาดิ ตีระยะไกลลาวาลาวาลาวาเป็นไงหนึ่งสองลาวา ลาวา ลาวา ถอนทีนึง ระเบิดพลังก็เทพแล้วนี่หว่า ไม่ต้องแปลงร่างเป็นมังกรให้เสียเวลาเวลา อาสาม หัวหัวหัว กระบองอัศนีใส่ไข่มึนไข่มึนอยู่ตาย ไข่มึนอยู่ตาย แลลลี่มึนเหรอ แลลลี่มึนเหรอ นี่มันโอเด้งนี่หวะ หนึ่งสองสามสี่ เข้ามาในระยะ เข้ามาในระยะก็โดนอ่ะ โอ้ ไม่มีใครเป็นไรเลยเหรอ อะไรวะ เก่งกันเกินไปละ กราฟต้องไปแล้วล่ะ นี่แน่ ต้องแปลงร่างเป็นมังกรไหมไม่ต้องแปลงหรอก ต้องแปลงแล้วล่ะ สักหน่อย เดี๋ยวเผลอ เผลอเรอจะตายเอา หนึ่ง ท่าหนึ่งไม่ work ท่าหนึ่งไม่ work เดี๋ยวก่อน ท่า Y มีนะ ท่า Y เฮ้ย ท่า Y คือท่าอะไรอ่ะ ล็อกเป้าหมาย เอาไป ไอ้ท่ายิงนิวเคลียร์นี่มันต้องยิงไกลๆว่ะ ดูดิ ยิงไปไหนก็ไม่รู้ เอาน้ำแข็งไปก่อนเลยโอ
我々を引かせずして
้บงบัง บงบังบงบัง
キャプテンの顔は拝めまいと。
โดนน้ำแข็งตาย บงบัง <laughs> โดนน้ำแข็งตาย คิดจะมาสู้กับไคโดเหรอไอ้หนู
ロジャー海賊団のクルーを相手にここまで。
ขยี้ ขยี้ขยี้ ขยี้
ロジャーが喜びそうだ。
ขยี้มอน ขยี้มอน เก็บก่อน กิม กิม ตัวแม่งใหญ่ เล่นแล้วมัน
海賊だ。
ชอบตอนแปลงร่างเป็นมังกรอ่ะ ผมว่ามันกว่าไคโดร่างร่างสองอีกมั้งเนี่ย
私と一緒に楽しく生きよう。
นะว่าไหม ดูดิ ร่างมนุษย์มันก็เลยจะเก่งหรือเปล่าร่างมนุษย์
戦う理由があるなら
เก่งร่างมนุษย์
受けて立つのが男ってもんだ。
ว่าไง หอนใส่ดิ คำราม แหกปาก แหกปากด้วยพลังฮาคิ แล้วก็มังกรมังกรกระบองอัศนี ไงลูกพ่อ ยามาโตะลูกพ่อเอง ยามาโตะลูกพ่อเองแปลงร่าง ท่าสองนะ
光月おでんの剣に
หนึ่งสองโอ้
手加減はない。
เอาไปดีเอาไปดีเอาไปดี เอาไปดีน้ำแข็งล่วงมาเอาไปด
誰であろうと
ี
私がやっつける。
ยังมีอีก สายฟ้าช็อต ไปรวมกันเยอะๆ ไปรวมกันเยอะๆเออไปรวมกัน ได้ไหมได้ไหมแล้วก็ท่าไม้ตายไฟ เฮ้ยเราเข้าไปใกล้เกินไปว่ะ ไป ซึมกระเด็นไปไกลเลยว่ะเท่านี้ คราวนี้ก็เด็นไปไกลเลยว่ะ
ここで立ち上がらずして
นี่แน่นี่แน่
僕は光月おでんを名乗れない。
โดนไหมอุ้ยโดนว่ะแรงว่ะ เฮ้ยแรงอะเนี่ย ถ้าถ้าน้ำแข็งแรงอะเนี่ย ถ้าโดนอะ ถ้าโดนเนี่ยเอาไปอีก ไป ไปดูดิโอ้โห โอ้ ไฟช็อตไฟช็อต
私の邪魔をするなら
ไฟฟ้าช็อต ไฟฟ้าช็อตครับผม
覚悟して。
ไฟฟ้าช็อตครับผม มานี่เลย หนึ่งสองสาม นี่แน่นี่แน่ลูกแก้ววิเศษ ลูกแก้ววิเศษบรุง
しまった。
รู้สึกไม่โดนเลยลูกแก้ววิเศษ เอาไป ไป ซึม อุตะไม่ตายว่ะ หมดแล้วพลัง อุตะไม่ตายนี่แน่ ตายได้แล้วลูกเออไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
こんな目に。
โหดมากขอบอก หนึ่งสองเคลียร์เคลียร์เคลียร์เอากระเด็นมาน่าจะ work นะ ถอนสักหน่อย ตอนนี้เป็นล่างเดี๋ยวเป็นแมงกรแป๊บหนึ่งใจเย็น เอาไป กระบอกสนี เฮีย แปลงร่างเลยระเบิดพลังไม่ต้องออกมาก็ได้นะเนี่ยว่า หนึ่งสองน้ำแข็งน้ำแข็งเอ้ยน้ำแข็งดี น้ำแข็งดี ตามด้วยท่าไม้ตาย โอ้ยเจ็บคอ โอ้โดนไหมเนี่ยเหมือนมันไม่แรงเลยว่ะ เอาน้ำแข็งอีกโอ้ ต้องลดเกาะมันก่อนนะค่อยเอาน้ำแข็งล่วงมา หนึ่งสองสามไหนลองลูกกลมๆนี่ ลูกกลมๆมันเหมือนไม่โดนแล้วมัน ไม่รุนแรงเลยลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่ ลูกใหญ่ได้ไหม นะ น้ำแข็งอีกตุ้ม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  ว่าไงน้ำแข็งโดนบ้างไหม สายฟ้าเนี่ยแหละ สายฟ้าเนี่ยแหละช็อตไหมช็อตช็อต เฮ้ยโดนอะไรวะ หนึ่งสองสามสี่พ่วงรุม พายุหมุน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  ว่าไง เอ้ยถอยมาแล้วก็หันไปโจมตีด้วย เลเซอร์บีมไป ซึมนี่อย่างนี้ต้องเต็มเต็มว่ะ อย่างนี้เต็มเต็มว่ะ เออเนี่ยแหละเนี่ยแหละ ตามด้วยนะอ้าวหมดแล้วว่ะ หมดแล้วว่ะ หนึ่งสองสาม สี่ ตายจ้า ไม่ยอมตายไม่ยอมตายอีก ถอนอีกทีหนึ่ง ตายซะ ไม่ยอมตายอีกทืบกระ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 ทืบ นี่แน่ยังยังอยู่ ยังจะอยู่ ไปหวั่นซะ ยัง ยังอยู่อีกยังอยู่อีกอมตะเหรอ อมตะเหรอ รอรอ รออยู่ได้ ไม่ยอมไปสักที
前の破天荒っぷりはよくわかった。
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได
ここまでやられて
้กระโดด
黙ってられるか。
ตึม อ่า เยี่ยมมาก เยี่ยมมากมาขอหนึ่งที
こいつは痛い。
ก่อนจะแปลงร่างโอ้ แปลงร่างเป็นมังกร มาแล้วล็อกเป้าสักตัวหนึ่ง หนึ่งสอง
まさかこれほどとは思っていなかった。
โอ้ ทำไมมันเป็นมุมนี้วะ
私も全力で相手させてもらうぞ。
ทำไมเป็นมุมนี้วะ เอาไปสายฟ้าโอ้โหมีคนแข็งว่ะ
面白い戦いになりそうだ。
มีคนโดนแช่แข็ง
生きててこその殺し合い。
ไอ้โจมตีกลางอากาศน่าจะโอเคเนี่ย
始めようか。
มาดูดิ laser beam ของเรา จะทำร้ายใครได้ไหม เหมือนโดน
好き放題やってくれたな。
เหมือนโดนแล้วก็เหมือนไม่โดน
今度こそ
โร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 
俺のげんこつを食らわせてやる。
ไงหนึ่งสองสามสี่
ロジャーの右腕として
พายุหมุน
あまり無様な戦いはできんな。
โอ้โหโอ้โหโอ้โห กระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทาง เอามา เอามาอีกโอ้
なんというやつだ。
โดนขัดจังหวะ หนึ่งสอง
俺の
โดนขัดจังหวะ
拳が効いておるのかおらん。
เอาล่วงไปเยอะๆโดนบ้างไหมเนี่ย
やるじゃねえか。
โดนบ้างไหมเนี่ยนี่แน่สายฟ้าไปดิ
その強さもっと見せてみろ。
ยังไม่ได้แช่แข็งเลยสายฟ้าอุ้ยแรงนะเนี่ยโดนโอ้โหอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิ เจ็บไปดิ แล้วก็หันหน้าเข้าไป คนขี้ปากอ้าวมันเดินมาหาเราว่ะไม่โดนใครเลยดิอย่างเงี้ย
とも呆れた暴れっぷりだ。
โดนอยู่ มีน้ำแข็งอีก
それでこそ
เฮ้ยเปลี่ยนร่างซะแล้ว
海賊王無双を目指す者。
เอาไป
勝ちを確信するにはまだ早いわ。
เฮียกระบองพิฆาต ซิง มาดูกันระเบิดพลังแล้ว
ここからが本番だ。
พลังมังกร พลังมังกรคาดจะไอ้นี่ไหม ว้ามาว่ะ
ここまで追い詰められたのは久々だぜ。
ไอ้ทุกทีระเบิดพลังแล้ว มันไม่นี่นะ
だがこの戦い、勝つのは俺だ。
ตอนนี้ตีตัวนี้ดินี่แน่นี่แน่นี่แน่
こいつは痛えぞ。
มึนใช่ไหม มึนใช่ไหมมึนมึนเอาอีก
本気を見せ
กระบองอัศนีเฮีย ว่าไง ถอยมา หนึ่งสองสาม สี่ห้าสี่ชอบชอบท่าสี่ครับ แหกปากฮาคิ แหกปากฮาคิชอบมาก กลายเป็นมังกร
参った。私の負けだ。
ถล่มมัน
腕だけならば
เอาไปน้ำแข็งก้อน
ロジャーに並ぶかもな。
น้ำแข็งใส แล้วก็สายฟ้าต่อ ตายครับผมไม่รอดโดนสายฟ้าของมังกรเข้าไป
えい、
โดนสายฟ้าของมังกรเข้าไป
やられた。
เอาไปขี้ปาก
今日は引くが
มรณะ
次は逃がさんからな。
ไป ซึมชนะครับผม เราจะถ่ายรูปไงวะเนี่ยตัวเบิ่มเลย
今日のところはお前の力
เฮ้ยจะถ่ายรูป
認めるしかない。だが
ครับผม
次はこうはいかんぞ。
ถ่ายไม่ได้ง่ายๆเนี่ย
お前もまた頂まで上り詰めたものか。この戦場の勝者となったことを
<laughs> ถ่ายรูปไงวะเนี่ย
誇るがいい。お前との戦い
ผมถ่ายรูปไม่ได้ครับ
楽しかったぜ。今度は俺が挑戦者だ。
ตัวเบิ่มเลย
待ってろよ。
ปิ๊ง รูปมังกรไม่ได้อะ ยี่สิบนาทีว่ะสุดยอดโคตรมัน
やるな。うろろろろ。
มันตอนเป็นมังกร เฮ้ยมันจริงๆอันเนี้ย ผมว่าแต่ละตัวแม่งก็ เก่งไม่กี่ตัวว่ะมันไม่ใช่แบบว่าเก่งสามารถเก่งได้ทุกตัวว่ะ นะ มันเก่งเจาะจงว่ะ <laughs> มันเก่งเจาะจงเหมือนในในการ์ตูนว่ะ เกมมันไม่ได้ทำมาสมดุลทุกตัวว่ะ ต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยนะ บางตัวอาจจะ เก่งไม่ไม่เท่า ลำเอียงนิดๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ